เออทำไมแปลกนะคนละเสียงเลยนะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้แอดพามาตามปู่วัดบ้านหนองก้าค่ะวัดศรีทรงธรรมเนาะค่ะค่ะ มาตามแนวทางอ่างน้ำมนต์ค่ะ งวดเมื่อกี้หลุดเด้อค่ะ อ่างน้ำมนต์แล้วก็แม่ไอ้ค่ำหลุดค่ะค่ะ งวดนี้ปู่นำช่องตามทางช่องด่วนค่ะโอ้ยเบิ่งค่ะเสียเบิ่งเสียเพิ่นผู้สิรวยไปเพิ่นรูปคล้องนั่งลูบฆ้องมือเดียว
ต้องเจอเสียงของ เลย
เจ้านั่งรูปอยู่นี่ละอ้วน
นั่งลูบฆ้องมือเดียวเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเคยเห็นบ่ปุ่นน่ะงวดนี้ซื้อตัวใดคะ
ฮะ
คือรูปดังดีแท้งวดนี้ซื้อตัวใดคะได้ตัวใดเอาเจ๋งๆเลยเด้อสวมกับเสียงฆ้อง
รูปหน่อยๆก็ดังแท้โอปอ
เออ
ครับผม
โอ้บ่ต้องไปรูปไก่เด้อนี่เนาะแต่กี้เคยไปแต่คำชะโนดเนาะบาดนี้มาวัดไอ้ไข่ก็ได้
ก็ต้องลูบไก่เออ ก็ต้องไปไกลบาทที่นี่
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไปไกล
วันนี้ซื้อตัวไหนครับผม
แล้วทำไมเงียบ
เสียงคนละเสียงนะทีนี้
งวดนี้ซื้อตัวใดค่ะ
ฮะ
งวดนี้ซื้อตัวใดค่ะเอาคือแผ่วลง
ซื้อตัวใด
คนละเสียงฮะ
เจ้าซื้อเลขตัวใด
ไม่รู้ <laughs> คิดไม่ออกเลยตอนนี้
ครับผม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาปู่กันนะครับผม
โอ้ยนางลูบฆ้องอยู่ผู้เดียวนี่แหมมาโพดแท้
กบเสียงเพลงกบเสียงเพลง
บ่โอ้ค่ะค่ะค่ะเอาลูบไปนั่งลูบไปสั่น
มาลูกฟังได้นะคะมาคุณผู้ชมค่ะ
นั่งลูบไปนั่งลูบไปโอ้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 
อ๋อมุมใด
เห็นหน้าปู่
มุมใด มักมุมใดแก่ใดเอา
บ่มีเสียง
เอานี่ล่ะหม้องเต็มเต็มโต๊ะนี่
อ๋อค่ะรูปกล้องอยู่นี่ก็ดังคือกันเนาะค่ะปู่
ดังเหมือนกัน
ดังดีให้ดังแห้ง
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
อ่ากราบนมัสการครับปู่คร
อ้าวเจริญพรเจริญพรเจัริญพรอ่าเจริญพรทุกผู้ทุกคน
บ ครับผม
อ่าและมื้อนี้ได้มาพบพ้อกันอ่ามาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
เอ่อใกล้ฮอดมื้อใกล้มื้อใกล้วันแล้ว
อื
หลังจากที่
ม ครับผม
เอ่อหลุดไปช่วงปีใหม่อ่าช่วงปีใหม่ก็หลุดไปผู้ผู้โชคดีก็โชคดี
ครับ
ผู้บ่โชคดีก็เอาใหม่
ครับผม
เออ ตราบใดที่เขาบ่ทันปิดกองสลาก <laughs> เอามื้อนี้ก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมเบิดทุกผู้ทุกคนที่ได้มาพบพ้อกันเอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วอ่าได้มาพบพ้อกันอ่าหลังจากที่ช่วงปีใหม่ก็ได้ได้หลุดไปอ่าก่อนอื่นก็หลังจากที่ญาติโยมเราได้เฮ็ดบุญเนาะได้เฮ็ดบุญหอระฆังได้เฮ็ดบุญทอดกระดิ่งอ่าทอดกระดิ่งอ่าเพื่อที่จะเป็นทุนในการเฮ็ดหอระฆัง
ครับผม ครับผม ครับ
ก็ได้ อ่าได้ปัจจัยจากศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมกันก็ได้เงิน ห้าหมื่นกว่าบาท อ่าที่มาร่วมกันก็อนุโมทนาขอบคุณนำศรัทธาญาติโยม
ครับสาธุครับ
อ่า หลังจาก <coughs> นี่ต่อไปคือสร้างก็กำลังเห็นหอระฆังไปเรื่อยๆ มี อ่า ก่อนสิได้รับแนวทางอาจารย์สิได้บอกบุญอีกคือสิได้สร้างอ่าสิได้สร้างองค์ปู่ องค์ปู่อ่า องค์ปู่พญานาคอ่า
องค์ปู่พญานาคนะครับ
องค์ปู่พญานาคขึ้นอ่าคือ อ่าองค์ปู่ศรีสัตตนาคอ่าศรีสัตตนาคศรีสัตตะอ่าศรีสัตตนาคก็คือพญานาคเจ็ดเศียร
ครับ
อ่าขึ้นอยู่นี่ล่ะลานใกล้ๆเจดีย์ อ่าก็บ่ทันมีทุนดอกก็บอกศรัทธาญาติโยมอ่าแล้วก็มื้อนี้สิให้แนวทางมื้อนี้ก็สิมี อ่าเลขน้ำมนต์
เลขน้ำมนต์นะครับอาจารย์
อ่าเลขอ่างน้ำมนต์
ครับ
พร้อมกับเลขเทวดาอ่าเท่านั้นแหละก็ เป็นแนวทางให้ศรัทธาญาติโยมเฮาได้ พิจารณาได้เสี่ยงได้เสี่ยงโชคกันตลอดปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดอ่าคือปีใหม่
ครับ
อันนั้นแล้วก็อย่าลืมอ่าอย่าลืมเลข อ่าอย่าลืมเลขศักราชใหม่ อ่าศักราชใหม่ก็อยู่ในนี่ล่ะเลข อ่าในเลขเทวดาแน่เลข เอ่ออ่างน้ำมนต์แน่มื้อนี้
มันยังไง
อันนั้นแหละก็บอกให้ศรัทธาญาติโยมเพื่อเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางได้
อันนี้เอาบ่ค่ะ อ่า ตัวนี้
อ่าได้
อาจารย์
แม่นๆอ่าเป็นแนวทางอ่าเป็นแนวทางเพื่อที่จะ ให้ ทุกคนทุกท่านได้ ได้ได้เสี่ยงอ่าได้เสี่ยงให้ได้มีโชคตลอดปีหกเจ็ดหลังจากที่หลายๆคนได้มาบูชาเทียนอ่าเทียนเสริมดวงเสริมโชคแล้วก็อาจารย์ก็ได้ไปปล่อยอ่าไปปล่อย
ครับผม
ลอยเคราะห์ให้อยู่แม่น้ำโขงก็ให้โชคดีสุขคนสุขคน
ครับ
เอาลำดับต่อไปอ่าก็จะให้เป็นเลขอ่างน้ำมนต์ เลขอ่างน้ำมนต์กับเลขเทวดาอ่าเลขเทวดาสิหลายแน่งวดนี้เพราะว่ามัน อ่ามัน
ปู่ฝันบ่ค่ะงวดนี้ฝันดีบ่ค่ะ
เอาฝันอ่ามื้อนี้งวดงวดนี้มีฝันเมื่อคืนนี่มีฝัน มีฝันเมื่อคืนแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสองให้มาสองโต
ครับ
เออฝันว่าอั่น ฝันว่าเพิ่นเอาอั่นเพิ่นเขียนเลขให้ อ่าผู้หนึ่งเขียนให้สิบแปด
ครับ
อ่าผู้หนึ่งเขียนให้สิบห้า มาก็เลยจับใส่กันอ่าก็เลยจับใส่กัน อ่าจับใส่กันเป็นห้าหนึ่งแปดหกหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
อ่าจับใส่กันเป็นเลขเลขฝันละ อ่าแต่ว่าจะสิให้ตัวใดอยากจะให้ทุกคนทุกคนมีโชคอ่านับต่อไปก็ให้เบิ่งเลขน้ำมนต์ซะก่อนอ่าแล้วก็เป็นเลข อ่า เทวดาเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ได้เบิ่งกันแล้วแต่ผู้ใดสิมักอ่าเบิ่งเอาอ่าต่อ
ครับ แล้วเลขแม่ไอ้คำนี้ยังไม่มาเหรอครับอาจารย์
เลขแม่ไอ้ค่ำก็สิก็สิมาอยู่ไวๆนี่ละ
โอ
เออ้
อืมค่ะ
ครับ
เออสิมาอยู่ เอาต่อไปเลขเบิ้งเลขน้ำมนต์ก่อนเด้อ
ครับในขันน้ำมนต์นะครับผม
เอา เปิดสารไข่ฟง
เปิดศาล <laughs>
<laughs> สารไฟ พา เอฟ ซี ไปดูนะครับผม
ให้ เอฟ ซี ไปเบิ้ง
ขันน้ำมนต์นี่ก็แม่นเนาะค่ะ
<clears throat>
ดูกันครับ
ตัวไหนมันมันอยู่นำกันกับเบิ้ง
ลงครับผม
เอาทีละกล้องเนาะค่ะมันหลายกล้อง
ใครเห็นเป็นตัวไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอ้สองแปดสองแปด
งามแม่นบ่
สองแปด
หกเจ็ดสี่นะครับหกหรือเก้าครับอาจารย์ครับ
หก
ชอบตัวไหน เอาตัวนี้เนาะ เอามานำกันสัน
นั่นแล้วแต่นะครับผมเป็นหกเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่ ใครเห็นเป็นตัวไหน คอมเมนต์ไว้นะครับผมใต้คลิป
สองแปดด้วยบัดนี้
หกเจ็ดสี่สองแปด
แม่นบ่
เจ็ดสี่
แต่แต่มักเด้อมาแล้วแต่มักให้มีโชคสุคนสุคน
เดี๋ยวจะมา
อืม
อืม
แต่ว่าสองแปดนี่ จับตั้งแต่มือแรกมาตั้งแต่มือเฮ็ดมานี่
อืมกอดกันล้มอ้อมเยอะ
สองแปดนี่ชัดเลยนะครับอาจารย์ครับ
อืม อืม
ตัดเอามาเลยบ่
หกเจ็ดสี่สองแปด หกเจ็ดสี่กับสองแปดนะครับ หกเจ็ดสี่สองแปด
เมื่อวานนี้ เอฟ ซี โทรมาถามอยู่ทำไมไม่เห็นเบิกทรัพย์มาเลย <laughs> โอ้โหยังไม่มาเถอะหรอก
ครับ <laughs> ยังไม่มา
ยังบ่มาติ
เออยังไม่มา เปิดดูหลายช่องยังไม่เห็นเลยสันนะ
อืม
เออเดี๋ยวก็จะมาเถอะดอก
ครับ อันนี้คือขันน้ำมนต์ก่อนนะครับอาจารย์
ขันน้ำมนต์
ครับขันน้ำมนต์ก่อนนะครับผม หกเจ็ดสี่กับสองแปดนะครับ
ลายนี้
อาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้นะ
โอ้สามารถไปวันนี้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อืม เออ
หกเจ็ดสี่กับสองแปดนะครับอันนี้คือขันน้ำมนต์นะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเลขอะไรนะครับ
เลขเทวดา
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 เลขเทวดาเลขฝันละ
อืมค่ะ
อืม ครับลองแคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทาง ขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะครับ
ขยับกล้องไปทางนู้นอีก
เดี๋ยวจะพาไปดู เลขเทวดานะครับว่าจะตรงกับเลขขันน้ำมนต์ไหมนะครับผม
ของเจ้า อันนี้เป็นเลขเทวดาเนาะค่ะ
เลขเทวดากับเลขขันน้ำมนต์นี่คล้ายๆกันเนาะค่ะ
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะคะ
ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
บ่หนีจากกันดอก
อืมวันนี้จากกัน
ค่ะเนาะ
ค่ะแม่นนั่นก็ห่างบ่หลาย
เนาะ ห่างบ่หลาย
ห่างไม่หลาย
ผมไม่มีเสียง อ่ะเดี๋ยว ดูทีละกล้องนะครับ <laughs>
งามบ่เลขขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์งามเลยครับอาจารย์ครับ
แล้ว แคปหน้าจอค่ะ
อืมแคปหน้าอืม
สี่แปดสอง
อืม
ข้างล่างเป็นเบอร์โทรพระอาจารย์
อืมอยู่ในปวดอยู่
อยู่ในโพดติ
หน่อยนะครับ แบ่งๆกันดูนะครับ
อืม
มันหลายกอง
สามตัวนี้คือ ต้องกลับด้วยไหมครับต้อง
เลือกเลือกเอาอันอันนี้ตัวนี้อาจารย์ฝันเมื่อเช้านี้ตัวนี้
โอ้
ตัวใด
ตัว
ห้า
ค่ะ
ล่าสุด
หนึ่ง
อันนี้อัน
นี่
ห้าหนึ่งแปด
นี้ฝันเมื่อเช้า
ห้าหนึ่งแปด
เออฝันเมื่อเช้านี้อันนี้เป็นเลข
ทางเครื่องนี่เด้ปูสี่สองสาม
อันนี้เป็นเลขสะสม เลขเลขสะสมคือฝันมือนั้นมือนี้
โอ้ เลขมันมีฮอดเลขสะสมบ่ค่ะ
เป็นไงครับเลข
อืม
อาจารย์
สะสม
อืม
<laughs>
อืม
อ่า
ออนไลน์สี่มีสามตัวนี่มีแปดศูนย์สี่ศูนย์แปดเจ็ดหกเจ็ดแปดห้าเจ็ดสองสี่สองสาม
อืม
เน้นสี่สอ สี่สองสามบ่ค่ะ
มักมักอันนี้อันนี้มักอันนี้ฝันมักฝันอืม
มัก เออ
มักสี่สองสามปูก็บ่วงกลมเนี่ยค่ะสำหรับผู้งบน้อย
ผู้งบหน่อย
วง วงกลมมัดไว้มัดไว้นะคะ
ครับ สำหรับ เอฟซี งบน้อยนะครับ
วงกลมไว้เลยสี่สองสามสองตัวตัดเล่นสี่สองสี่สามสองสาม
อันนี้อันนี้อัน เอออันนี้มักเด้ออันนี้ฝันเด้อ
ฝัน
ห้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกนะคะตัวชอบนะคะมักน้ำกระจับบ่มักกระพานค่ะมักตัวใดคอมเมนต์มาได้นะคะแต่ชอบพิเศษเลยสี่สองสามห้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดหกนะคะ
อืม อืม
แล้วสองตัวนะครับอาจารย์ครับ
สองตัวก็สิพันมักเนาะ
ครับ
เออคันพระอาจารย์มักก็สิมักตัวนี้
สองสี่
สองสี่
อันนี้
กับสองเจ็ดครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์
เออผู้ใดงบหน่อย
ถูกใจไหมนะครับแค่นั้นนะเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
ตัวไหนถูกใจ เอฟ ซี นะครับเป็นเลขสูตรเหรอครับอาจารย์ครับ
เลขสูตร
อ๋อเลขสูตรเลขคำนวณนะครับ
เบอร์โทรเลยครับศูนย์แปดห้า
อันนี้เขาเรียกป่าเสียง
ฮะ
บอกเบอร์โทรนะ
เจ็ดสี่สอง
ศูนย์แปดห้า ศูนย์ศูนย์แปด แปดหกห้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็แปดหกห้าศูนย์ เออ มันเต็มกระดานก็แท้
หนึ่งสี่สามห้าสาม
อันนี้เอาอันนี้
ค่ะจะเป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะ
ที่บ่าว
อันนี้เลขเทวดานะครับเอฟ
เลยแม่คำเหรอ
ซี ครับ
วันเนี้ย
อืม
งวดนี้บ่ค่ะ อ๋อ
สองสามแปดหก
เลขเทวดานะครับ ชอบสี่สองสามนะครับ
ในหนึ่ง
กล่องสัมปตักจะไม่ได้
อันนี้
สองสามแปดหก
เจ็ดก็ได้ด้วยนี่ นี่เบิ่งคักเด้อ
ก็เขียนเป็นบอก
โอ้ย พอแล้ว <laughs> เอามาเทียบใส่กันให้ข้อยเขียนตามอันนี้ได้อยู่ <laughs> จากเด็กน้อยเรียนน่ะเนาะค่ะอาจารย์ <laughs> เทียบตัวหนังสือ
ครับมีเบอร์โทรพระอาจารย์นะครับผมด้านล่างนี้นะครับผม
มัน งวดนี้เพิ่นให้หกตัวได้งวดนี้
อืม ค่ะอันหนึ่ง
สองสามศูนย์แปดเจ็ดหก
อือฮึนี่เนาะมานี่
อืม
มานี่ มานี่ มานี่เนาะ
อืม
สามคอร์ด เป็นแปด
ครับ
เธอจะเขียนเลขแปดทับลงไปหางสามมันนะ
เป็นขันน้ำมนต์นะครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมขันน้ำมนต์นะครับ
อืม
อืม ไป คือแล้ว
ขึ้นไปขึ้นนะ
อือฮึอาจารย์คือเรื่องอ๋อ
อันนี้เป็นของแม่ไอ้ค่ำเนาะค่ะ
เอาไม่เออเป็นยังเทียบสอง
ค่ะ
เออ
อันนี้เป็นของแม่ไอ้ค่ำ อันนี้แม่ไอ้คำ ที่ ที่เพิ่นสิให้เก้างวดเนาะค่ะอาจารย์
อืม ลดแล้วงวดนึง
หลุดแล้วงวดหนึ่งค่ะ งวดมึงนึงนี่ล่ะ เอา ตีเอาค่ะ สองสามศูนย์ แปดเจ็ดหก จับใส่กันบัดนี้
แม่เอาแม่ไอ้คำไหม
แม่ไอ้คำ
นี่นี่นี่
แปะเลย
อันนี้แม่ไอ้คำ เพิ่นสิให้เก้างวดเนาะค่ะ งวดวันนึงนี่หลุด แต่เข้ามาแล้วสามงวดเนาะค่ะอาจารย์
เนี่ย
เข้ามาสามงวด งวดที่สี่หลุด
อันนี้แม่ไอคำ
งวดนี้ก็สิเป็นงวดที่ห้า
ตีเป็นตัวไหนล่ะคุณ
แต่แต่มัก
แล้วแต่ชอบอ่า
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้หกตัว
อืม
แม่
อาจารย์ในใจว่าอาจารย์เพิ่นให้หกตัว
ของของแม่ไอ้คำเหรอครับอาจารย์
แต่ว่า
สอง
ครับ
ในนี้
สามศูนย์แปดเจ็ดหกแต่กันจะเป็นหาตัว
อืม
อืม
ก็เป็นสองสามแปดเจ็ดหก
เจ็ดหก
อืม
อืม
ท่านว่าจะให้กี่งวดครับอาจารย์ครับ
เก้างวด
เก้างวด ของแม่ไอ้คำนะครับ
แม่ไอ้คำ
เข้ามากี่งวดแล้วครับอาจารย์ครับ
มาสี่งวดเนาะสี่งวดเข้าสามหลุดหนึ่ง
ค่ะ สี่งวดเข้าสามหนึ่ง
อืมสี่งวดหลุดหนึ่ง
อืม แมน
คำ
งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
อืม
ครับ
วิจารณญาณ
แม่ไอคำนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขของแม่ไอคำนะครับ
อันนี้เป็นเลขเทวดาวัดไอ้ไข่นะคะ
ครับแนวทางของแม่ไอคำนะครับ มีสามอย่างนะครับผมมีเลขเทวดามีขันน้ำมนต์แล้วก็เลขแม่ไอคำนะครับจะให้เก้างวดนะฮะ
สี่หลุดหนึ่ง
สี่หลุดหนึ่งนะครับมีตัวไหนบ้างครับอาจารย์ครับสองสาม
ถ้าเลขหกตัวจะเป็นสองสามศูนย์แปดเจ็ดหกถ้าเลขห้าตัวจะเป็นสองสามแปดเจ็ดหก
หกตัวนี่คือรางวัลที่หนึ่งเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คืออยู่เนาะ
อาจจะให้สามตัวสามตัวบน
โอ้
<laughs> แตกเป็นรางวัลที่หนึ่งเฮ็ดจั่งใดคะ <chuckles> หกตัวพอดี
เออ
<chuckles>
ศูนย์ศูนย์เจ็ดหกใช่ไหมครับสามตัว
ศูนย์เจ็ดหกก็ได้
ศูนย์เจ็ดหก
หรือแปดเจ็ดหกก็ได้
สองสาม ศูนย์ก็ได้
สองสามศูนย์
แปดเจ็ดหกก็ได้
อืมเอาอันนี้เป็นเลขแม่ไอคำนะครับจะให้เก้างวดนะครับผม
อ่า อันนี้ขยายไขความ ผู้ใดมัก <chuckles> แม่นบ่ค่ะอาจารย์
แล้วแต่คนเลย
น่าจะไม่มีสองสามศูนย์
ไม่มีสองสามศูนย์
ไม่มักศูนย์
ไม่มักศูนย์ <laughs> เอาแต่อารมณ์อีกต่างหาก
ไม่มักศูนย์อ่าไม่มักศูนย์เนาะเออ
พี่บ่าวไม่มักศูนย์นะครับผม
<laughs> พี่บ่าวไม่ชอบศูนย์นะคะ <chuckles> เพราะว่าศูนย์อยู่ทั้งวัน <chuckles>
อันนี้
เอาผู้ใดมักศูนย์เอาศูนย์ใส่เนาะค่ะ
อันนี้พี่บ่าวเอาที่ว่า
พี่บ่าวชอบ
พี่บ่าวชอบนะครับผม
เอาลายนี้จั่งสิเห็น
ใครได้เป็นตัวไหนคอมเมนต์
เบิกทรัพย์ อะไรวันในมือนี่เบิกทรัพย์เอา
ได้บ้านบ่ค่ะ
เออเอาเล่าในมือนี่ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อ
ค่ะ รู้เต็มเต็ม
ไม่เอาเนาะค่ะ
เออ
หนึ่งบ่ค่ะปู
วินหัวเบิดแล้วล่ะเอฟ
เอาไปจุดเลย
ซี ก็ได้ เอ้า แคปหน้าจอค่ะ
มันแตกสามตัวอีกไง
เดี๋ยวเที่ยวค่ะ
แคปหน้าจอ แผ่นหนึ่งจะเป็นแม่ไอ้ค่ำค่ะ อีกอันหนึ่ง
น้ำน้ำมนต์
จะเป็นขันน้ำมนต์แล้วก็เลขเทวดาเด้อค่ะ ส่วนข้างล่างเป็นเบอร์โทรพระอาจารย์ มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลอกมีหลุดนะคะค่ะเนาะ
เลขเก้าของปู่ว่าให้ไปเสียงลาวตัวนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ ตอนนี้อยู่วัดไอ้ไข่เนาะค่ะ ว่ากันค่ะผู้ชม
แม่ไอ้ค่ำเพิ่นสิให้เก้างวด
เบิกทรัพย์
คือบ่มีไฟเลย
เสียง
เข้ามาแล้ว
บ่
เสียงลาว
ได้มาแล้วสี่งวดหลุดหนึ่งงวดนะคะ
บ่มีบ่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เบิกทรัพย์จะจุดธูปเสียงลาว
อ่าอันนี้
เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ
ลาวปู่วัดไอ้ไข่นะคะ
อ่ามื้อนี้เบิกทรัพย์สิ
ปู่ให้มา อันนี้มาจุดค่ะ
เบิกทรัพย์สิจุดเพื่อนบ้านเนาะค่ะตำลาวสาวน้อย
เพื่อนบ้าน ตามลาวของ ทางวัดนะคะ
ค่ะ
วันนี้ปู่ให้เอามาจุดหนึ่งอันนะบ่มีไฟเด้อพี่น้องเลยไฟบ่มี
ปู่เพิ่นเอาให้เลยเนาะค่ะ ฮะ
หา
ไฟ
เป็นคนบ่มีไฟ
บ่มีไฟ
<laughs> ผู้ใดมีไฟ
มอดจริงๆเลยพี่น้อง มันก็เลยจุดบ่ได้
เบิกเบิกทรัพย์เบิดไฟค่ะ
ไฟ ไม่มีไฟ
<laughs> หา
เราจะเสกให้ให้มีไฟได้ยังไงเนาะ
หาไฟ เอามาแล้ว มาแล้ว อาจารย์เอามาให้แล้ว
ปู่เมตตามาแล้วมีไฟแล้ว อันนี้ไปล่าบ่ค่ะ
ค่ะเอา
อันนี้ไปล่าไปห้าน้อย
ปู่
ค่ะ
อ่าอันนี้ปู่ให้จุดสดๆเลย
เอา สด ๆ เลยค่ะ ตำลาวสาวน้อย
ลาวไปเลย
ไปกันได้ค่ะ
ได้ท่านบ่ตอนนี้ท่านอยู่เนาะ
ทันอยู่
เบิกทรัพย์
น้อย
ทันอยู่
วัดไอ้ไข่
ทานมันจะใบจะใบสอง
วัดไอ้ไข่นะครับผม
ลาไปตาก
สาวนี้ทูบวัดไอ้ไข่เด้อ
นี่นะครับผมวัดไอ้ไข่เบิก แม่เบิกทรัพย์จุดนะครับผม
โอ๊ย มาออนซอนผู้ลูบแท้น้อมาดังดีแท้เนาะ
โอ้ยผู้ลูกพ้องดังเฮาไปลูบบ่ดังเฮาเลยบ่อยากลูบ
อีกรอบหนึ่ง
อืม
ว่าเห็นไปภูแก่นคนที่ศูนย์ตี
อ่ามาแล้ว
อืม
วันนี้ปู่วัดไอ้ไข่เมตตาให้ไปลาวหน่อยได้นะคะลุ้นกันพี่น้อง
นี่
ที่บ่ายคน
ค่ะ เบิกทรัพย์เพิ่นจุดธูปเนาะค่ะ
เดี๋ยวนั่งแล้วก่อนจังบอก
ไปเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พระอาจารย์เพิ่นยื่นให้กับมือไปจุด ให้มาจุดสาวลาว
อ๋อ
สาวลาว
ตำลาวสาวน้อย
ลาวสาวหน่อย
ค่ะ สั่วมันเข้าไปพี่น้อง
ไปลาวไปหน่อยตำสั่วได้แต่แสบพี่น้องบ้าน
บ่แล้ว ค่ะ
ว่าอะไรหิวข้าว
เปล่า <chuckles>
ลุ้นๆค่ะอันนี้คือ
ค่ะ
สิเฮ็ดปู่ศรีสัตนาคเด้อ
อ๋อ ค่ะ
นี่ละล่านนี่ละนี่โอ้ยโอ้ยหนาผม
ปูสิเฮ็ดหยังก็จ้า
สิเฮ็ดเหมือนปู่ศรีสัตนาคคือพญานาคเจ็ดหัว
ค่ะ
เออสิเฮ็ดขึ้นมาจากสาเลยเออเพิ่นปรารถ้นา
โอ สาธุ
ผู้ใดไปบอกเพิ่นอยู่ไปบอกเพิ่นอยู่เวียงจันทน์พุ่นดิเพิ่นว่าสิมา
อืมค่ะ
อืม
อยู่นำ
แม่นองค์ที่ ที่พระอาจารย์ให้เบิ่งบ่ค่ะ ให้เบิ่งไอ้งวดในไอ้โทร โทรศัพท์
บ่อาจารย์ไปขออยู่เวียงจันทน์
โอ้ ไปขอมาแต่พู้นโอ้สาธุ
เออจะขออยู่
ขออยู่เวียงจันทน์
สาธุค่ะ
แม่นไปขออยู่เวียงจันทน์เพิ่นเลยว่าสิมาเพิ่นว่าได้ว่าสิมาอยู่นำอ่าปู่ศรีสัตนาคนั่นน่ะสิมาอยู่นำแต่ว่าให้มีลูกหลานมาเฮ็ดซอย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เออสิได้สิให้โชคอยู่เพิ่นว่ามื้ออื่นมื้อนี่อาจารย์สิไปอีกดิ
ไปลาวบ่ค่ะไป
แม่น
ไป
ไปบอกเพิ่นอีกเที่ยหนึ่ง
โอ้ ค่ะ
มาไปบอกอยู่ลาวเลยบอกปู
แม่น
ไปบอกอยู่ลาวเนาะค่ะ
เคยอันเคยเห็นบ่อันอยู่โคโค่นไหมอยู่อยู่หน้าธาตุหลวงเห็นบ่โคโค่นั่น
บ่เคยไปจักเทื่อ
จ้าจ้าเห็นอยู่ขออยู่หั่นบ่
นั่นล่ะ นั่นล่ะ แม่น
เคยไปแต่โดนน่ะ
ธาตุหลวงธาตุหลวงที่ไหนปู่
อัน
เวียงจันทน์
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 จันทน์
มันจะมีต้นโพนั้นมันจะมีบ่อน้ำขึ้นมานั่นแหละ
เออ มันสิมีต้นโพธิ์ใหญ่อยู่หั่น
บ่ อ้าวบ่ไปจักเทื่อแหน่เป็นหยังคืออยากไปแท้
แม่น
ข้อยไปตั้งแต่ลูกข้อยน้อยๆพู้นน่ะ
ไปก็ไปได้ช่วงนี้สบาย
ผัวบ่พาข้ามไปจักเที่ย
ขี่ข้ามไปเลยบ่ค่ะ
เอ่อบ่เฮาเฮารถจากไปเฮานั่นไปแค่แค่ข้ามไปแค่สองร้อยหนึ่ง
เราก็ซื้อพาสปอร์ตไปแหล้วเนาะ อืม
อื
<coughs> ไปกลับ
ม
อืม
เราก็ไปต่อสามล้ออยู่หั้น
แม่นมันสิมี
เขาพาไป
หน้าธาตุหลวงบ่สิมีต้นโพธิ์สิมีบ่อเขาสิเขียนว่าอ่าวังปู่ศรีสัตนาค
โอ้ บ่เคยไปจักเที่ยเอ้าสิได้ไป
อืม
มีบุญก็ได้ไปล่ะเรา
เจ้าก็ไปนำปู่ตั่ว ปู่สิพาข้าม
ฮะ ปู่สิพาข้ามบ่
<laughs> ปู่สิไปมื้อใด
สิไปวันวันที่มื้อนี้เท่าใดประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้า
โอ้ สิบสี่
โอ้
สิบห้า
สิบสี่สิบห้าสิบสี่ติดงาน
สิได้ไปบ่ล่ะสิบสี่สิบห้า
บ่
อืม เขาเจ้าเขาหั้น
อืม
น้องกันนี่ล่ะ เขาให้ไปรำให้ ปีที่สามแล้วบ่ไปจักเที่ย
บ่
<laughs> เว้าดู๋หลายก็เลยไปให้
เขาจ่มดู๋หลายเลยไปติ
เลยว่าสิเฮ็ด
ปีที่สามอะบ่ไปเฮ็ดให้เขาบ่ไป
เลยว่า
เออ
จักเที่ยว่านางรำเขาก็มีแต่ผู้เข้าทรงนะ
สิเฮ็ดอันรูปเพิ่นขึ้นมานี่
เออ
เราก็บ่อยากไปซี้นะ เราก็เลย อั่น ว่าหั้นเขาได้เลขเขาก็แม่นแล้วหั้นนะ อืม
เลยว่าสิเฮ็ดนี่แหละคือเฮ็ดนี่ล่ะบอกอาจารย์นั่งแหละบ่หม้องเพิ่นขึ้นมานี่
อืม ค่ะ
ให้โชคๆมันมาเด้อปู่เอ้ยลูกหลานได้กินได้ทานได้เฮ็ดได้สร้าง
โอ้บาดนี้สิ ตัวแรกสิบ่ชัดเดะนี่ ซองเบิ่ง เอาไวไวเด้อปู่บาดนี้ลาวสิออกก่อน
โอ้ยผู้รอบ ผู้ลูบท้องแหม
เอาลืมกด
ลาวสตาร์ติลาวสตาร์ที่สี่โมงนี่
ลาวอั่นพัฒนาบ่ ลาวอิหยัง
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
สองทุ่มครึ่ง
ทำไมไม่มีเลขอะนี่ เนาะ
หือ
รู้สึกว่าเลขไม่เต็มเดะนี่ อืม เพลงแหม <laughs> ปิดเพลง <laughs>
เห็นบ่
เข้าเต็มเต็ม
มีบ่
ก็เลยเขาก็เลยถูกก็เลยซื้อแท่งน้ำให้
เฮาสิมีตัวเลขซ้ำบ่ล่ะพี่น้อง
หมานบ่ตัวใด
คือบ่เห็นเลขค่ะ
บ่มีเลขเด้ปู่
เอาคือสิบ่มี
สิให้สองตัวสองตัวยังซื้อง่าย
มันมันออกอีหยังมาล่ะสามสามหนึ่งเก้าบ่อาจารย์ซื้อแปดหนึ่งเก้าแต่ว่าตัวละสามร้อย
มันออกสามหนึ่งเก้า
อืม
มันออกแปดสามหนึ่งเก้า
ใช่ใช่ใช่
อืมบ่มีเลขกูสอง
ก็เป็นศูนย์แต่อาจารย์เห็นศูนย์เนี่ยทั้งเทิง
ไม้เซียมซีเนี่ยไปถ่ายไม้เซียมซี
คือแปดเป็นกันปู่
ไม้เซียมซีไปไหนละ
ไอ้เก้าเจ็ดแปดนี่เขาจุด
ที่ถ่ายไป เอฟ ซีบอกไม้เซียมซี
คือสิบ่มีเลขเด้
เลขอิหยัง
นี่
พี่น้อง เอ้า
นี่ไง
ค่ะ
นี่ไงไม่สี่สี่
เจ็ดแปดใช่ไหมครับ
แปดสี่